สวัสดีค่ะทุกคนจากเพจ Jernun Journey นะคะ ครั้งนี้ค่ะเราจะมาแนะนำคอร์สเรียนกัน หลังจากที่ขายคอร์สเรียนซุ่มๆเงียบๆ ส่วนใหญ่จะขายอยู่ใน Twitter เนาะมาประมาณ 3 ปี 4 ปีแล้วเนี่ย ครั้งนี้ค่ะเราจะมาแนะนำคอร์สเป็นแบบวิดีโอเลยละกันเนาะ โดยรอบนี้ค่ะเราจะแนะนำคอร์สที่เป็นคอร์ส grammar ก่อนสอนเกี่ยวกับ grammar ไวยากรณ์เนาะ เรามีทั้งหมด 2 คอร์สค่ะ คือ Grammar A แล้วก็ Grammar B มาดูกันดีกว่าว่าแต่ละ Grammar A แต่ละ Grammar B เนี่ยสอนอะไรบ้างเหมาะกับใครบ้างเนาะ มาเริ่มกันที่ Grammar A เลยดีกว่าค่ะ Grammar A แบบที่บอกค่ะว่ามันเป็นคอร์ส Grammar พื้นฐานแน่นอน เหมาะสำหรับคนที่ต้องการปูพื้นฐานหรือว่าปรับพื้นฐานเริ่มพื้นฐานใหม่เลยก็ได้ค่ะ เรียกได้ว่าเริ่มตั้งแต่ศูนย์เลยก็ได้เนาะ คือคอร์สนี้เราจะสอนยังไง อย่างแรกเลยค่ะ เราจะสอนตั้งแต่คำเลย ตั้งแต่คำนามคำกริยาคำวิเศษคำอะไรพวกนี้ ค่อยๆไล่ทีละ step ค่ะ สอนคำการขยายคำหรือว่าคำแบบนี้คืออะไรคำแบบนี้ประเภทไหนทำอะไรได้บ้าง ถ้าเรามีคำแบบนี้แล้วเราอยากให้เขาไปทำหน้าที่นี้ทำได้ไหมต้องทำยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็คือสอนรายละเอียดเริ่มตั้งแต่รายละเอียดของคำทีละตัวทีละตัวไปเลยเนาะจนในที่สุดค่ะ เราก็จะเริ่มผสมประโยค เราจะเริ่มผสมประโยคแล้วค่ะ ก็คือเข้าเรื่องของ 12 tense นั่นเอง 12 tense ก็คือเป็นโครงสร้างไวยากรณ์การเขียนแล้วจะเริ่มแบบประกอบประโยคได้แล้ว เพราะฉะนั้นค่ะคอร์สเนี้ยจะเริ่มตั้งแต่ 0 ไปจนถึงการประกอบประโยคได้เลย ก็คือ 12 tense แบบคุณจะได้เข้าใจมันอย่างชัดเจนแน่นอน แล้ววิธีการสอน 12 tense ของเราค่ะจะแอบบอกนิดนึงเนาะ อันนี้ทั้ง Grammar A ทั้ง Grammar B ทั้งทุกคอร์สเลยแล้วกัน ที่ Jernun Journey ของเราสอน tense มาตลอดก็คือเราสอนเป็น timeline ค่ะ timeline แน่นอนว่าเราจะไปสอนเนื้อหาแบบที่ทุกที่สอนด้วยเหมือนกัน แต่ว่าที่พิเศษเพิ่มเติมคือ timeline timeline นี้ค่ะ เราคิดเอง คิดเองก็จริง แต่ว่าเราก็มีการอิงความถูกต้องเนาะ ไม่ใช่คิดเองเออเองอะไรอย่างนั้น ไม่ใช่เนาะ เป็นการคิดเองคิดขึ้นมาเองให้มันเหมาะสมปรับให้มันเข้าใจมากขึ้นค่ะ ก็อาจจะช่วยให้ดูเกี่ยวกับเรื่อง tense ได้ง่ายมากขึ้นเนาะสำหรับ timeline ของ 12 tense เราซึ่งค่อนข้างรับประกันว่ามันแอบได้ผลดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่สอนมาแล้วแบบ 3 ปี 4 ปีเนาะไทม์ไลน์ของเราเป็นจุดเด่นจุดขายของเราค่ะไทม์ไลน์ขอดอกดาวไว้นิดนึงภูมิใจมากๆสำหรับคอร์ส Grammar A ค่ะ เหมาะกับคนที่ต้องการปรับพื้นฐานปูพื้นฐานแล้ว หรือว่าคนที่มีพื้นฐานอยู่แล้วค่ะ แล้วคุณอาจจะต้องการแค่โอเคขอมารื้อฟื้นนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะไปต่อยอดเอง จะไปต่อยอดเอง จะไปอ่านหนังสือต่อเอง จะเอาไปทำข้อสอบเองอะไรพวกนี้ ซึ่งคอร์ส Grammar A ค่ะมีพื้นฐานมันมีพื้นฐานมากพอที่คุณจะเอาไปต่อยอดเองได้ด้วยเหมือนกัน ก็คือมีพื้นฐานพอที่คุณจะสามารถเรียนคอร์สนี้จบปุ๊บ แล้วคุณอยากจะไปดู grammar ระดับสูง คุณก็ยังสามารถอ่านเรื่องพวกนั้นรู้เรื่องได้อยู่ เพราะว่าแน่นอนค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณประกอบประโยคเป็น หรือว่าคุณอ่านประโยคเป็นดูลักษณะคำเป็นอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้การอ่านของคุณง่ายขึ้น ถ้าการอ่านของคุณง่ายขึ้น มันก็สามารถ flow ไปได้ทุกอย่างเลย คุณจะไปอ่าน grammar ต่อไปอ่านนิยายต่อไปอ่านนิทานต่ออะไรพวกนี้ก็ได้หมดเลยเนาะ เพราะฉะนั้นค่ะ grammar A คนไม่มีพื้นฐานเรียนได้ คนต้องการปูพื้นฐานเรียนได้ ต้องการทบทวนเรียนได้ แต่ของเราค่ะก็จะหยุดไว้ที่แค่ให้คุณเข้าใจลักษณะประโยค ให้คุณเข้าใจลักษณะประโยค เข้าใจประโยค พอที่จะอ่านรู้เรื่อง แล้วก็ไปต่อยอดเอง ประมาณนั้นเนาะ มีโจทย์ไหม ถามว่ามีโจทย์ไหม ก็จะมีโจทย์ให้ดูค่ะ มีตัวอย่างให้ดูเนาะ มีโจทย์ มีตัวอย่างให้ดูตามปกติที่พอจะไปเจอชีวิตประจำวันแล้วไม่งงไม่หลงอะ่ะ มีแน่นอนอยู่แล้วค่ะ และแน่นอนมีเอกสารให้ด้วย มีเอกสารให้ด้วยเนาะ เดี๋ยวท้ายๆคลิปเราจะมีว่าเอกสารของเราเป็นแบบไหนอะไรยังไง โอเค สำหรับคอร์ส Grammar A ค่ะ มีระยะเวลาประมาณ 12 ชั่วโมง เราขอใช้คำว่าประมาณ 12 ชั่วโมงเนาะ ประมาณ 12 ชั่วโมงในที่นี้คือ 12 ชั่วโมงบวกๆนั่นแหละ 12 13 อะไรประมาณนี้เนาะ อาจจะไม่ได้แบบเป๊ะขนาด 12.00 ชั่วโมงแบบนั้นเนาะ แล้วราคาทั้งหมดค่ะก็คือ 490 บาท โอเค 490 บาท เดี๋ยวรายละเอียดด้านล่างตรงนี้ที่ทำแดงๆไว้เนี่ย เดี๋ยวจะไปพูดต่อเนาะ เพราะว่ามันก็จะเหมือนกับ Cross Grammar B โอเค ถัดมาค่ะ Cross Grammar B เป็นคอร์ส เราเขียนไว้ว่า Cross Grammar เพื่อการศึกษา Cross Grammar เพื่อการศึกษาคืออะไร ในที่นี้ขออธิบายให้เข้าใจว่ามันคือการเรียนเพื่อไปสอบนั่นแหละ เรียนเพื่อไปสอบนั่นแหละ สิ่งที่คุณจะเจอใน Cross Grammar B ค่ะ คือเนื้อหาใน Cross Grammar A ทั้งหมดคุณจะเจอ เราก็จะปูพื้นฐานให้คุณเหมือนกัน จากศูนย์ถึงอ่านประโยคได้แน่นอน โอเคเนาะ มันก็จะเป็น 7 เรื่องไหม ถ้าจำไม่ผิดเนาะ 7 เรื่องค่ะ ไปถึง 12 tense ใช่ไหมคะ คุณจะได้เรียนเรื่อง 12 tense ด้วย แล้วก็จะมีเรื่องอื่นเข้ามาอีก แล้วก็จะมีเรื่องอื่นเข้ามาอีก ยกตัวอย่างเช่น if clause if clause ที่เขานิยมเอาไปทำข้อสอบอะไรกันอย่างเงี้ย ซึ่งในชีวิตประจำวัน เราอาจจะได้ใช้หรือไม่ได้ใช้บ้าง ซึ่งก็ไม่ได้เจอบ่อยอะไร ถ้าคุณเรียนเรื่อง 12 tense แล้วคุณไปเจอ if clause ยังไงคุณก็อ่านแล้วก็แปลก็พอเข้าใจได้อยู่ แต่ว่าถ้าทำข้อสอบเงี้ย มันก็จะมีเนาะว่าถ้าเป็น tense นี้ต้องกับ tense นี้เท่านั้นอะไรอย่างนี้ แบบนี้เนาะ ก็จะมีพวก if clause hope อะไรพวกนี้ได้ มี active voice passive voice active voice passive voice ซึ่งก็จะเอาไปใช้ในข้อสอบด้วยเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเรียนแค่ grammar A active voice passive voice ไม่ได้เรียน แล้วคุณจะเข้าใจไหม ถ้ามี grammar พื้นฐานแบบที่บอกเนาะถ้ามีพื้นฐานอยู่แล้วเราพอจะเริ่มเดาประโยคเดาบริบทได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นค่ะ Grammar A ก็จะได้ในส่วนพวกนั้นไป Grammar B จะได้เนื้อหาที่เข้มข้นขึ้นแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ Grammar B ค่ะจะมีตัวข้อสอบให้เยอะกว่า Grammar A แน่นอนเพราะว่าเราเน้นไปที่การสอบเข้าในที่นี้ค่ะสอบเข้าอะไรต้องบอกก่อนว่าประเทศไทยเนี่ยมีการสอบที่ หลายหัวข้อมากเลยเนาะ GAT PAT เอย9วิชาสามัญเอยหรือแม้กระทั่งค่ะหนูสอบเข้าม.4 สอบเข้ามหาวิทยาลัยต่างๆเนาะหรือว่าจะเป็นสอบกพ.อะไรอย่างเงี้ยในเกณฑ์การเรียนหรือว่าเกณฑ์การสอบอันเนี้ยค่ะเนื้อหามันค่อนข้างจะอยู่ใน cover เดียวกันก็คืออยู่ในระดับเดียวกันเพราะฉะนั้นค่ะเราจะพยายามหาข้อสอบในของ Grammar B เนาะมาให้ครอบคลุมที่สุด ข้อสอบก็จะครอบคลุมที่สุดเพราะฉะนั้นค่ะสิ่งที่คุณจะได้คือคุณจะได้ทุกอย่างจากที่ Grammar A มี 2 เนื้อหาที่เพิ่มมากขึ้นเนื้อหาที่เพิ่มมากขึ้นก็คือจะได้เอาไปใช้ประโยชน์ในห้องสอบแน่นอนแบบ 100% ยังไงก็ออกเนาะ GAT PAT อะไรพวกนี้กินเรียบสอบเข้าม.4 กินเรียบยังไงก็ออกค่ะ เทคนิคต่างๆแน่นอนต้องมีอยู่แล้วแล้วก็ข้อสอบตัวอย่างข้อสอบจะเยอะมากขึ้นกว่าคอร์ส Grammar A แน่นอนเพราะว่าเราต้องเอาไปสอบเนาะต้องเจอโจทย์เยอะๆโอเค ทีนี้ค่ะของคอร์ส Grammar A ก็มีช่วงเวลาประมาณ17ชั่วโมง17ชั่วโมง แบบที่บอกก็เหมือน Grammar B นั่นแหละประมาณ17ชั่วโมงในที่นี้คือ17บวกบวกเนาะราคาจะอยู่ที่690บาทค่ะ690บาทแล้วก็ก่อนที่จะพาไปดูตัวอย่างเอกสารหรือว่าตัวอย่างข้อสอบเนาะทุกคนค่ะที่เข้ามาเนี่ยสามารถที่จะ DM มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้แบบหลายคนได้เลยเนาะมีปัญหาภาษาอังกฤษหรือว่ามีปัญหาอะไรเนี่ยเล่าภูมิหลังมาให้หมดเลยค่ะเรายินดีรับฟังค่ะแล้วก็ปรึกษาอะไรก็ได้ปรึกษามาค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะแนะนำไปเนาะ แล้วเราก็มีแบบฝึกวัดระดับภาษาด้วยแบบฝึกวัดระดับภาษาในที่นี้ต้องบอกก่อนว่าเราเป็นคนทำเอง เราเป็นคนทำเองทางเพจของเราเป็นคนทำเองค่ะแล้วเราก็จะ แบ่งเนาะแต่ละตัวข้อสอบเนี่ยก็ได้แบบแต่ละเนื้อหาแต่ละข้อเพื่อที่จะดูคร่าวๆเท่านั้นนะคะดูคร่าวๆเท่านั้นว่าโอเคเรื่องนี้คุณพอได้นะเรื่องนี้คุณไม่ได้แย่นะอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าคุณได้เรื่องประมาณเนี้ย ลง Grammar A ก็ได้ เพราะถ้าคุณต้องการที่จะไปแบบ อ่านต่อหรือว่าค้นคว้าต่ออะไรเงี้ย Grammar A ได้ได้แหละอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดว่าได้ประมาณนี้เนาะแล้วอยากแบบสอบเข้าอะไรเงี้ย Grammar B ได้ซึ่งเราก็ยังมีแบบเราก็ต้องการความแฟร์ให้ทุกคนเนาะหรือแม้กระทั่งค่ะบางคนมาทำแบบฝึกของเราแล้วที่แบบเราทำเองเนาะแล้วเขาค่อนข้างแบบได้เต็มอะได้ดีเลยแหละเราก็ไม่ต้องเรียนก็ได้ <laughs> ไม่ต้องเรียนกับเราก็ได้อะไรอย่างงี้เพราะว่าก็ดูพื้นฐานดีอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าสามารถเข้ามาปรึกษาได้ตลอดว่าติดตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยถึงแม้ไม่ต้องเรียนกับเราเนาะไม่เป็นไรเลย วิธีการเรียนค่ะ เราจะเรียนผ่านช่องทาง YouTube ช่องทาง YouTube ในที่นี้ค่ะ ในคลิปเนี้ยจะเปิดเป็นสาธารณะให้ทุกคนได้ดูเนาะ แต่ว่าคลิปเรียนค่ะ เราจะเปิดเป็นช่องส่วนตัว เป็น channel ส่วนตัวก็คือ ต้องจ่ายเงินแล้วคุณถึงจะได้รับลิงก์ไป แล้วลิงก์นี้ก็จะไม่สามารถแชร์ต่อให้ใครได้เนาะ แต่ว่าคอร์ส grammar ของเราทุกคอร์สค่ะ เราไม่มีลบคลิปนะ เราไม่มีการลบคลิป ก็คือคุณจะดูเมื่อไหร่ก็ได้ จัดสรรเวลาเอาเอง เอกสารมีให้พร้อมแล้วอะไรพร้อมแล้ว จะดูเมื่อไหร่ก็ได้ ดูไม่เข้าใจก็ถามเข้ามาได้ทันทีเนาะ แล้วเราก็จะอธิบายไป โอเค เพราะฉะนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นคอร์ส Grammar A Grammar B ก็จะเนื้อหาประมาณนี้ ทีนี้ค่ะจะพาไปดูตัวอย่างเอกสาร อันนี้จะเป็นหน้าปกของเราในแต่ละคอร์สเนาะ chapter ที่ 1 ก็จะมี noun verb adjective adverb เหมือนกันเนาะ grammar A grammar B โอเค หน้าปกเอกสาร ถ้าเปิดไปจะเจอประมาณนี้ค่ะ ต้องบอกเลยว่าเราเนี่ยเขียนหนังสือพิมพ์หนังสือเนาะ แล้วก็ทางทีมของเราเนี่ยตกลงกันแล้วว่าเราต้องการที่จะเขียนหนังสือออกมาให้ง่ายที่สุด เขียนหนังสือออกมาให้ง่ายที่สุดในที่นี้ก็คือเขียนเหมือนภาษาพูดเลย ถ้าทุกคนลองอ่านดูอันนี้นะคะ มันจะไม่ใช่หนังสือที่แบบโอ้โหตีพิมพ์จากสำนักพิมพ์อะไรขนาดนั้นของเราจะเป็นหนังสือที่เขียนเองให้คุณเข้าใจเองอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันต้องใช้ประกอบคลิปเรียน มันต้องใช้ประกอบคลิปเรียนแน่นอน เพราะว่าเราขายคอร์สเรียนเนาะ เราไม่ต้องการขายหนังสือ เรามีแค่เอกสารที่แบบเนื้อหาเยอะมากๆจนเหมือนหนังสือให้คุณเท่านั้นเอง เราต้องการขายคอร์สเรียนเป็นหลัก โอเค เพราะฉะนั้นค่ะคุณต้องลงคอร์สเรียนถึงจะได้เนื้อหาที่ครบไป เพราะว่าอะไร ก็จะมีบางหน้าที่เราเว้นไว้ให้แบบนี้ เว้นไว้ให้แบบนี้เราก็เรียนเราก็เขียนตาม เพราะว่าบางอันเนี่ย ถ้าเขียนใส่ไว้ในช่องๆมาให้ก่อนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมานั่งอธิบายทีหลังอะ่ะ มันก็เหมือนเป็นการแบบอ่านตามสไลด์ อ่านตามหนังสืออะไรแบบนี้ถูกต้องปะมันก็ไม่ใช่จุดประสงค์ของเรา เพราะว่ามันอาจจะไม่แบบได้ประสิทธิภาพที่ดีขนาดนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าเอาเอกสารไปอย่างเดียว ไปอ่านอย่างเดียวค่ะ ไม่เข้าใจแน่นอน เพราะว่าเนื้อหาเนี่ยมี blank ไว้ เนื้อหามี blank ไว้เนาะ ต้องไปอ่านเอง ก็จะเป็นเหมือนกันทั้ง grammar A grammar B จะเป็นแบบนี้เนาะ ต้องทั้งเรียนดูคลิปแล้วก็ซื้อเอกสารค่ะ เอ้ยไม่ใช่ซื้อเอกสารสิ คุณซื้อคอร์สคุณจะได้คลิปแล้วก็ได้เอกสาร ซึ่งมันจะได้ไปพร้อมกันในราคาเดียวเมื่อกี้นี้ที่แจ้งไว้ด้านหน้าเนาะ ประมาณนี้ค่ะ ถัดมาค่ะ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างสำหรับข้อสอบเนาะ ซึ่งจะพบได้ใน Grammar B เท่านั้น Grammar A อาจจะไม่เจอ Grammar B ขออภัยค่ะ Grammar A อาจจะไม่เจอแบบนี้เนาะ จะพบใน Grammar B ซึ่งอันนี้ค่ะเป็นเอกสารเก่า เป็นข้อสอบเก่าที่เราเคยทำไว้สำหรับ ปีเด็ก 64 ที่เพิ่งสอบเข้าไปเนาะแต่ว่าข้อสอบของเราหรือว่าอะไรของเราพวกนี้จะมีอัปเดตทุกๆปี ซึ่งสำหรับปีนี้ grammar รอบนี้เรากำลังอัปเดตอยู่ เรากำลังอัปเดตอยู่เนาะก็เลยยังไม่ได้เอามาให้ดู แต่ว่าเนื้อหาก็จะเป็นประมาณนี้เราจะมีโจทย์ค่ะแล้วก็จะอธิบาย grammar จากโจทย์ด้วยเลย ก็คือสอนเนื้อหาปุ๊บ มาดูโจทย์อธิบายจากโจทย์ด้วยเลย ประมาณนี้คุณจะได้เห็นภาพมากขึ้นนั่นเอง โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะสำหรับคอร์ส Grammar ของเรา ตอนนี้มีทั้ง Grammar A แล้วก็ Grammar B แบบที่บอกค่ะว่า มีปัญหาตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนสามารถทักมาถามได้เลยเนาะทั้ง Twitter Facebook IG เรามีครบทุกช่องทาง แต่ว่าช่องทางที่คนติดตามเยอะที่สุดแล้วกัน แล้วก็คือ Twitter ค่ะ แล้วก็ช่อง YouTube อันนี้คือเพิ่งย้ายช่องมาใหม่เนาะอาจจะแบบใหม่มากๆ โอเค เพราะฉะนั้นค่ะอยากติดตามตรงไหน ติดตามได้เลยค่ะ แล้วก็ฝากติดตามเพจอันนี้ด้วยนะคะ Jernun Journey ของเรา เกร็ดภาษาอังกฤษเล็กๆ น้อยๆ หรือว่าเป็นเรื่องอื่นๆ รีวิวอะไรเงี้ย เราก็จะมีเปิดให้สาธารณะดูบ้าง บางอันที่เราแบบขายของหาเงินนะเนาะเราก็ เข้าช่องส่วนตัวไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ ขอบคุณสำหรับติดตามทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ